สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้ มีพี่สาวส่ง ของขวัญวันเกิดมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามว่าแกะไหมแกะแล้ว แกะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อืม มี มีขนมนะคะ มีหมึก อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่นะคะ ของฝากนะ มีปลาเส้น อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้ ไม่รู้อะไร ปลาหมึก น่าจะเป็นปลาหมึก น่าจะเป็นปลาหมึกนะ อันนี้น่าจะเป็น ขนุน ขนุนอบกรอบ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู มีอะไรบ้าง อืม มีเสื้อผ้า มีเสื้อผ้า นี่ มีเสื้อผ้า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเพิ่งแกะเนาะ อืม มีกระเป๋า นี่มีกระเป๋า มีกระเป๋านะคะนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีกระเป๋า ส่งมาให้ด้วย นี่ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิด ในปีนี้นะคะ ในปีนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วอันเล็กๆนี่เขาเขา เขาไว้ใส่อะไรอะ ใส่ได้ไหม อันนี้นะ เขาไว้ใส่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างในก่อน มีถุงด้วย มีเขายัด เนี่ยไว้ซื่อๆ อุ้ย นี่ เอาไว้ใส่อะไรได้ไหม อันนี้ มันแถมมากับอันนี้ นี่อันนี้ อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ เราแกะออกได้ไหมโอ้นี่มีสายด้วย มีสายด้วยนะ นี่มีสาย มีสายยาวด้วย เดี๋ยวเราต้อง วันนี้เดี๋ยวจะไปไปในเมืองอยู่นะ วันนี้จะไปในเมือง นี่ สบายได้ไหม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะสะพายไปในเมืองเลย เพราะว่าจะต้องเดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าว ซื้ออาหารมาทำกับข้าว แล้วก็ไม่ใช่มีแค่กระเป๋านะ นี่มีเยอะแยะเลย มีเสื้อผ้า นี่ โอ้ สวยด้วยนะ นี่มีชุดยาวๆ นี่ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากพี่กาญจนานะคะ จากพี่กาญจนา โอ้ วัน วันก่อนหรือว่า จากพี่กาญชยานะคะ วันนี้จากพี่กาญจนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้มีนี่คืออะไร มีกางเกง อันนี้น่าจะเป็นกางเกง ก็มี มีตรงนี้ด้วย นี่ อันนี้เป็น อืม อันนี้เป็นเสื้อ อุ้ยเสื้อผ้าฝ้าย ใส่น่าจะเย็นนะ นี่ สวยไหมลายดอก ขอบคุณมากๆนะคะ เสื้อเป็นเสื้อผ้าฝ้าย อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาว อุ้ย มีกระเป๋าด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่าจะอุ่น เป็นผ้าสำลีด้วยนะ เป็นผ้าสำลีชอบตรงที่มันมีกระเป๋านี่แหละ <laughs> แล้วก็เสื้อ เสื้อผ้าเยอะเลย เนี่ย เสื้อผ้าเยอะเลย ขอบคุณค่ะ อืม อืม ขอบคุณค่ะ เสื้อผ้าเยอะเลยนะ อืม อืม เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นชุด อุ้ย มียางมัดผมด้วย มันเป็นเซต เป็นเซตเดียวกันไหม อ๋อ มันจะเป็นชุด ชุดแบบนี้ว่าขอสีใส่ได้ป่ะ ชุดเหมือนจะเล็กมาก อืม ใส่กับกางเกงขาสั้น สวย นี่เสื้อนวม โอ้ มีฮูกด้วย มีหมวก อืม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ของถึงแล้วนะคะวันนี้ ชอบทุกตัวเลย โดยเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้จะชอบเป็นกระเป๋า แล้วก็เป็นผ้าสำลีมันจะได้อุ่นๆ ผ้าเสื้อผ้าเหมาะกับคนที่หนาวมากเลย ถ้าเป็นเสื้อนมๆนะ เดี๋ยวดูเสื้อตัวนี้ค่ะ ชอบสีเหลือง ชอบสีเหลืองแล้วก็สีขาว ไม่สวยมากเลย ชอบนะ รู้สึกว่าใส่เสื้อถ้าเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาว เหมือนเราจะดูเด่น ไม่รู้อะ ด้วย ด้วยความ ความชอบส่วนตัวด้วยมั้ง แต่ชอบ ชอบสีเหลืองกับสีขาว เขาบอกว่าอะไรนะ คนเกิดวันอังคาร เขาเรียกว่าสี สีที่ไม่เหมาะกับเราสีเหลืองกับสีขาวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะสะพายกระเป๋าใหม่ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับของขวัญวันเกิด ปีนี้ เดี๋ยวจะสะพายกระเป๋าไปในเมือง เดี๋ยวจะพาไปซื้ออะไรนะ ซื้อกับข้าว
คือส่งไปดีวะ
แต่ไม่ใช่ตลาดนะ
บ่
หืม
นี่วะ
แล้วแต่ เดี๋ยวจะสะพายไปในเมืองวันนี้
คือส่งไปซื้อซื้อไปเลยหลายดอก เอาเดียว
<laughs>
นะ เอาเดียวเนาะ
ต้องแกะออกเนาะ แกะออกอยู่บ่เนาะ อืม เขา เขาย่าน เขาย่านเขาบ่เห็นว่ากระเป๋าใหม่
แกะอะไร
มันติดข้างใน อันนี้ติดข้างใน ถือแบบนี้ อืม ได้ได้วันนี้เดี๋ยวจะสะพายเข้าไปในเมือง นี่สวยไหม เอาออกไหมอันนี้
เอาออก มันหมุน
หึ
มันหมุนมันบีบออก
ไม่ตัดตัดเชือกนี่
บีบเนี่ยพอโต
ตรงไหน
นะ
อ๋อ
บีบบีบ
โอ้ ตรงนี้ คอยกับปึกไว้เนาะเขาก็ เอา อ้วน <laughs> เขาก็ลืมว่าเอาเอากระเป๋านี่ออกเขาก็ข่อยก็เอาแต่อันน้อยๆนี่ออก <laughs> นี่ เอาออกแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะ จากพี่กาญจนานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย